แล้วอดอฟอดอฟอยู่แนวหลังเนี่ยโอ้โห
หมูหมูมันแรง
ไม่เท่าไหร่
ไม่ไม่ไม่โอ้โห
โอ้โห อย่างจริงคุณนี่ระเหยไปเลย
เราก็ต้องเชื่อในตัวเราหน่อยเด้
เออไอ้ได้อะ
เฟดแล้วเฟดแล้วเฟดแล้วแลนแลนยืนบนแลนยืนบนแลน
เอ็มมอสดิดแล้ว
นิ
โอ้โหนะปอน
วบี้นิวบี้
นะปอน
รับแล้ว
ปอนทำมามุดเสร็จแล้วมั้งเนี่ย
โดนอะไรเอ่ยดึงแล้ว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 
เนวบี้ดิดแล้วในดงเนวบี้ดิดแล้วไอ้แบ็คโคอยู่แป๊บนึง
โอเคโอเค
ดิดแล้วดิดแล้ว
โอเคตกละตกละ
หิวแล้วหิวแล้ว
ฝนแล้ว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 
นัวไอ้สัตว์
รีบัฟแล้ว
วันจะเกิด
ครับ
ได้บอลแล้ว เต้เต้เต้โอเคครับ
โบได้บอลยังไปตั้งไปตั้งเราได้บอลหน่อย
ไอ้สัตว์ สับดิเอามันหน่อยดิเอามันหน่อยดิ
ใครเห็นบอลแดงมันบ้างพี่เห็นบอลแดงมันไหมพี่
เอเอเอ
อ่าดึงหน่อย
ดิดแล้วดิดแล้ว
เต้ดึงหน่อย
สวยแซง
โอเคเหลือนิวบี้เหลือนิวบี้เหลือนิวบี้
ติดติดผมติด
ผมได้ฟ้ามาซ้ายพี่เต้
โอเคโอเคสวยสวยสวยไปไปมามามา
โอ้โหไอ้เหี้ยคุณหมูมาต่อไอ้สัตว์
เอา
เสร็จแล้ว
เอ้ชาโดด้านหลังหน่อยครับ
กำลังไปเอาบอลเหลืองกำลังไปเอาบอลเหลือง
เอาหมูดิ
ครับ
เห็นแล้วเห็นเห็นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ดิดแล้วไอ้เกมนี้
บอลเหลืองบอลเหลือง
เดี๋ยวต้องนึงเอาชาโดทิ้งก่อนโอเคโอเคเห็นเห็นเห็นหมูเทคตกหมูเทคตก
เอ็มมอสเอ็มมอสเอาบอลเหลืองไป
แล้วเขาอยู่แท่นหลังอ่ะเขาดึงดึงในเกมแล้วผมผมฆ่าไม่ได้
กดกดกดเอ็มมอสกดเอ็มมอสกดเอ็มมอส
แล้วใครรีโบแล้วใครรี
โอเคมอสตกมอสตกมอสตก
ผมไม่มีบอลนะโบ กำลังไปเก็บบอลเหลืองครับ
โดนไอ้เหี้ยเอ้ยโดนปลดปืน
ไอ้เกมดิดแล้ว
โอ้โหโดนชาโดกลาง
โดนปลดปืนนะ
ขัดกลางหน่อยขัดกลางหน่อย
เขาเขาเอ็มมอส เอาเอ็มมอสเอาเอ็มมอส
เอ็มมอสตรงกลาง
บอลตกบอลตก บอลตก
รีบัฟแล้ว
กลางอะไรขวาไอ้มอสอยู่ขวา
ไอจุด ไอจุดตกไอจุดตกไอจุดตก
ผมไปเอากำลังไปเอาบอลเหลืองไอ้บอลฟ้าครับซ้ายบนซ้ายบน
เอาเลยหยิบเลยหยิบเลย
ได้แล้วได้
อดอปดิดแล้ว
ดึงเลยดึงเลย
ได้เขียวได้เขียว
ดึงแล้วอุ๊ย
โดนพี่
เฟดป่าแล้วเฟดป่าแล้ว
เดินเดินเดินพี่สิง
เออ
หมูได้ตาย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 
ชาโดดิดแล้ว
ห้าวิบอลเกิด
เฟดแล้วเฟดแล้วเฟดแล้ว
สาม
ผลกลางมาแล้วผลกลาง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอเคโอเคขึ้นเลยขึ้นเลยซัดซัดเอ็มมอสแล้วผมซัดเอ็มมอสแล้ว
ดิดแล้วดิดเอ็มมอสดิด
ผมหน่อย บอลตกหน่อย
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้โดนอะไรเอ้ยดึงหน่อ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 ย
ดึงแล้วไอ้เหี้ยไม่ทัน
รับบอลยืดแล้ว
เห็นจุดละไอ้จุดละจุดละจุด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 ซ้ายจุดซ้าย
ดอปดอปกลางดอปกลาง
ดอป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 
หมดแล้ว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 
โอเคจุดตกจุดตกจุดตกเหลือเอ็มมอสเหลือเอ็มมอสเหลือเอ็มมอสตรงกลางเลยครับ โอเคโอเคเอ็มมอสเอ็มมอสตกครับเฮ้ยยังอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเค
กลางหมดแล้วกลางหมดแล้ว
ต่างต่างหมดต่างหมดต่างหมดพี่เต้ไปช้อนมา ดึงดึงลงดึงลง
หมูแท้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 
เต้บอลเหลืองเต้บอลเหลืองเต้เต้บอลเหลืองครับ ชาโดมาชาโดมา ไอไอไอจุดมาจุด
โอเคโอเคหมูเทคตกหมูเทคตก เดี๋ยวผมจี้เดี๋ยวผมจี้ให้
ห้าวิบอลเกิดห้าวิบอลเกิดห้าวิ
เฟดแล้วเฟดแล้วเข้าเลยเฟดแล้วเข้าเลย
บอลเหลืองขวาบอลเหลืองขวาตัวเดียว
โอเคเดี๋ยวผมตาม เอ็มมอสก่อนเอ็มมอสมันวิ่งป่วนอยู่
ผมส่งได้ละยังซิงอยู่ไหน
ดึงแล้วดึงแล้วเอ้ยทำดึงแล้วดึงแล้ว
ยัง
โอเค สวย
สวยทูน่ามาละ
โอเคเหลือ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 
โอ้ยสัตว์
ยืนยืนบอลแลนยืนบอลแลน
เช็คของเช็คของเช็คของของหลุดนะ
หมูแท้หมูแท้หมูแท้
รีบัฟแล้วรีบัฟแล้ว
เฮ้ย
โซนเราอยู่ซ้าย
ไอ้เหี้ยหมูมันใส่ skill กูแล้วถ่าย skill หายคุย
บอลเกิดบอลเกิด
โดนอะไรเอ่ยโดนอะไรเอ่ยโดนอะไรเอ่ย
บอลเกิดโดนอะไรเอ่ยดึงดึงแล้ว
ผมตายนะ
เอลบี้ดิดแล้ว
ได้บอลแดงแล้ว
ไอ้เหี้ยมันส่งฟรี
หน้ามืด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 แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยเหี้ยโดนโดนยก
ดอปตายดอปตายดอปตาย
นิวบี้เดี๋ยวผมไล่นิวบี้
โดยกมาหน้าบ้าน
เอ็มมอสดิดแล้วนะตรงกลาง
วันเกิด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 
เอลบี้ขึ้นขัดเอ็มมอส
บอลบอลฟ้า มารอที่บอลฟ้าเลยมารอบอลฟ้าเลย
นะบอลนิ่มนะบอลชาโด
ตรงหมด
ปอนนะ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 ปอน
ใครมารอบอลฟ้าที่มารอบอลฟ้าเลยมารอช้อนเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะบอลดิดแล้ว
ได้ไหม ใครเก็บฟ้าไปวะโอเค
บอลฟ้าตกไปแล้วตกไปแล้วบอลฟ้าตกแล้ว
ไอ้หมูอยู่ ไอ้เหี้ย
โอ้โห ตกเลย มันอยู่กันหลายตัวเมื่อกี้เต็มเลยสามสี่ตัว
ชาโดชาโดชาโดมาร์คชาโดมาร์คคุยเอ้ยมาน้ำปีกูโดนปลดหมดเลยสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าบอลเหลืองแล้วนึง
ตรงกลางขัดอยู่ ตรงกลางขัดอยู่เห็นไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนใช้เจ้าเจ้ากู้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 
เดินเดินเดินพี่
หมดตัวหมดตัว
โอเคโอเคโอเคซัดต่อเลยซัดต่อเลยโอ้โหเฮียหมูเทคแรงขึ้นหาย
โอ้ ยเหี้ยแล้วกูต้องทำยังไง
ไอ้เหี้ย
จะรอด
ออดกูหมดเลยไอ้ส้นตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโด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 เดี๋ยวผมสับโดโดให้
วันเกิดวันเกิดวันเกิด
ชาโดชาโดชาโด
โอ้ยเหี้ยมาส่งฟรี
เอ็มมอสดิดแล้วเอาหน่อยพี่ปั่น
วิ่งเข้าบ้านเราไอ้เฮีย
โอ้โอ้โอ้สัตว์
เข้าไอ้มอสอยู่โอ้โหพี่หมูเขาก็ลงมา เออพี่หมูเขานี่มากเลยนะเขา เล่นขึ้นเล่นหน้าเล่นหลังเลย
ส่งอ่ะ
ไอ้หมูมันเล่นอยู่แล้ว
วันเกิดคัดหน่อย
ดึงผมหน่อยดึงผมหน่อย ผมอยู่
เห็น
กูหมดตัวเลยอ่ะ กูไม่เหลืออะไรเลยไอ้เหี้ย
โอ้พี่ซิงสับยับเลยว่ะ
ไม่เขาไปยืนเฝ้า
ตอนนี้เราเล่นได้นะอย่างนี้โอเคนะ
เสกแทน
มีมีแค่ชูล่ากับแอดไม่มีไม่มีเวทพอมีเวทแล้วมีเวทนินจา
มีเวทนินจาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดู skill ของผมโอเคพี่เคลียร์รีไม่ทันละปล่อยเลย
ทำไม
สบายสบายสบาย แล้วทำไม มันติดอะไรวะ ชนไหม
เฟดนะครับเฟด
เหมือนจะไม่ชนนะ
ไม่ชนนะไม่ชนไม่ชนไม่ชน
เฟดแล้วใช่ไหมเฟด
โอเคเดี๋ยวผม rebuff ให้
เดี๋ยวพวกเอาพวกเอาอะไรมาดักหน้าบ้านวะจะตายอ๋อนินจา
เรารอฝั่งนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะไปตัดบอลให้พอเขาจั่วปุ๊บผมจะไปตัดเลย
ป่าจะไปบอกนะผมจะเฟดให้
ถ้าเก็บฝั่ง
ตายแล้วครับผมตายเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเขาจั่วฝั่งนู้นนะผมจะฟันให้
ฝั่งนู้นเข้า
โอเคเหลือฟ้าเหลืองฟ้าเหลืองอยู่ซ้ายฟ้าเหลืองอยู่ซ้าย
ฟ้านิดแล้วฟ้า ซ้ายบน
โอเคโอเค
เหี้ยอะไรวะ
เหลืองตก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 มาเก็บเหลืองเดี๋ยวผมจะไล่ฟ้าให้ไปเลยไปเลยไปไปเหลืองก่อน
ล่ามานะ
โอเค
พี่ป่านเข้าไปชน
โอเคฟ้าตกครับฟ้าตกฟ้าตกฟ้าตก
ผมกำลังไปเอาเหลืองครับ
พีทเอ้ยเอ้ยชูล่าชูล่าชูล่าอยู่นี่ชูล่าอยู่นี่
เปลี่ยนบอลเปลี่ยนบอลเปลี่ยนบอล ห้าวิบอลเกิดพี่เต้อยู่ไหนวะ
นี่ไงข้างโบ
อ๋อ แล้วไอ้ไอ้พื้นดิน พื้นดินนี่ใครวะ ของนินจา
เนี่ยโคตรแรงเลย
เอาเอาให้ได้เอาให้ได้
ผมนี่ผมนี่ผม
เพื่อนอยู่ไหนพี่เต้ไอ้ยังซิงอยู่ไหน
ฟ้านิดแล้วครับฟ้า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมโดนดิสมา
ผมไม่มี
ไอ้เหี้ยเขาสามบอล
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปตัดให้ใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ข้างบนข้างบนข้างบน
โอ้ โดนแอดจี้
เอาสอง
cover แดงไว้ก่อน เรา cover แดงไว้ให้ดี
พี่ยางพี่ยางขอเฟดหน่อยขอเฟดหน่อย
ห้าสองสองวิบอลเกิด
เฟดแล้วเฟดแล้วไปเลยไปเลย
กลาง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 พี่ป่าน
กลางฝนละกลางฝนละกลางฝนละกลางฝน
ไอรี่แล้ว
ละกลางฝนละกลางฝนละกลางฝนละ
ตกหนึ่งมันตกหนึ่งมันตกหนึ่ง
บอลมันตก
ตกแล้ว
ใครยังไม่ได้บอลครับ
ยังไป
ตกสองมันตกสองมันตกสอง
ไปเอามาเหลืองครับซ้ายล่างซ้ายล่าง
เคลียร์ safety ผมหน่อยได้ปะ
ใครเห็นบอลฟ้ามันบ้าง
ได้ บอลแล้วได้บอลแล้วโบโบ
ขอตำแหน่งเต้เต้ผมไม่เปิด map
หลังดงหลังดงมันเลยพี่ฟ้าพระ
เดี๋ยวนะ
ข่วยแอดแม่
ดึงแล้วเดินกลับไปไหม
เข้าแล้วเข้าแล้วเต้เต้เข้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์หลังให้
บอลเกิดเต้เต้
ฟ้ามันจะตก
โบโบ
สวย
ฟ้าตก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 
ชูล่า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 
เต้พี่เต้มาตั้งขวาหน่อยดิมันเกะกะว่ะ โดนเหรอดึงแล้ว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 
ใครเห็นใครเห็นเขียวมันบ้างเสก
ชูล่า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 
รับแล้ว
ฝนแล้ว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 
รับแล้ว
ดึงแล้ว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 
เสกมาแล้วนะเสกบอลเขียว
โอเค
สิบวิบอลเกิดสิบวิบอลเกิด
เฮียนินจาไอสัตว์มองมุดโปเนี่ย
ไม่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 มัน
สองวิ
ไคลี่แล้ว
สาม
ไคลี่แล้ว
สองหนึ่งบอลเกิดครับ
ไคลี่แล้ว
อย่ามาใกล้ผมผม
ฝนแล้วฝนแล้วฝนแล้ว
เฮ้ยมันจาชูโดนได้ไงวะ
เฮ้ยเฮียคุณนิวตายแล้วเฮียฮิวไม่ทัน
เออผมตายเออ
มันมันโดนอะไรอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะผมเห็นเนี่ยปึ๊กก็หายไปเลย
บอลบอลบอล
สามบอลอีกแล้วเหรอสามบอลอีกแล้วเหรอ
ยังยังยังสองบอลชูล่าต่อยโอ้ยเฮีย
เด้งเด้ง
บอลตกบอล
ความเข้าความเข้า
ตกหมดตกหมดนะพี่ตก
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
กำลังไปเอา
ตกหมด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 
ซ้ายโบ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 ไปเอาบน ขวาบนขวาบน
ได้เก็บขวาโบโบ
เอาเวน
เอาโบเก็บโบเก็บ
เดี๋ยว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 ผมตามโอเคสวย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 
ฝนแล้วฝนแล้วฝนแล้วฝนปั่นมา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 แล้ว
พี่พี่ซิงไปส่งฟรีอยู่บอลบอลฟรี
ไม่ผมเจอล็อกอยู่ผมเจอล็อกผมเจอล็อก
โอเคเดี๋ยวผมกดให้
อันนี้จาอะไรเอ่ยนินจาอะไรเอ่ยนินจาอะไรเอ่ยผมนินจาอะไรเอ่ยผม
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
ต่อย
โอ้โหเฮียแอดเย็ดแม่
ดิดดิดเสกมาแล้วพี่เสกบัตรนิ่มเสก
โอเคผมฟันละผมฟันละฟันละฟันละ
เสกนิ่มเสกนิ่มตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ผมจะไปเก็บบอลขวาบน
โดนผมโดนดิสเดี๋ยวผมถอยมาก่อน
กลางฝนแล้ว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 
สวย
บอลแดงอยู่บอลแดงอยู่บอลแดง
สวย
แล้วฝนรั่วอยู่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 กลางกลางกลาง
ไคลี่แล้วไคลี่แล้วโบโบไคลี่แล้ว
ห้าวิห้าวิ
เราสามบอลนะเราสามบอลทุกคน
ผมโดนทามนะผมโดนทามนะผมโดนทามนะ
โดนไทม์ดึงดึง
ไคลี่โบแล้วไคลี่โบแล้ว
ใครดึงลง
ไม่ไม่เมื่อกี้โบจะตายอ่ะไม่เห็นเหรอ
เอาเหรอ
เอาไอ้
นินจานินจาพี่พี่ซิงพี่ซิง
ได้ไหม
กลางหมุนอยู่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 
ได้ส่งเองได้ส่งเองได้ส่งเอง
นินจานินจาขัดอยู่
ฝนแล้วฝนแล้วกลางฝนแล้วกลางฝนแล้วกลางฝนแล้วหมุนอยู่หมุนอยู่หมุนอยู่กลางกลางหมุนอยู่กลางหมุนอยู่กลางขัดอยู่กลางขัดอยู่
เอาลงเอาลงสวยสวยสวย
เปิดระบบแล้ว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 เอ้ยฝนรั่ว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 หมุนอยู่กลางหมุนอยู่กลางหมุนอยู่กลางหลังหลังหลังฝนแล้วหลังฝนแล้ว
เอาหลังต่อหลังต่อ
หลังฝนแล้ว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 
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมายังสิข้างหลังตรงกลางกลางข้าง
อ่ะขึ้นอยู่ไคลี่ไคลี่แล้วเอ้ย
สิบวิ
เซฟ
ตอนนี้วันนี้ขอยืมขอยืมบ้านหนึ่งขอยืมบ้านหนึ่ง
ห้า
เฟด
ดึงหมุนหน่อยได้ป่ะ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 
ดึงอ่าดึงแล้ว
โอเค
เมื่อกี้เขาอ่อนให้
เข้าไปซ้าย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 
ผมยังไม่เฟดนะอ่าจะเฟดจะจะเอาเฟดบอกไปแล้ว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 
เสร็จยังเสร็จยัง
โอเคสวย
มันขึ้นมันขึ้น มันขึ้นที่ตัวคุณป่า
เฟดจะหมดแล้วพ่อ
ยังซิงขอตามอีกทีได้ป่ะ
เนี่ยผมโดนแล้วผมตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออนะแอสใช่ไหมเดี๋ยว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 กดให้โอเคลากมาแล้ว
สี่ วิวันเกิด
ผมลากแอสมาแล้ว
ผมได้เหลืองได้เหลือง
ฟ้าเหลืองสวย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวผมกดแดงให้แล้วผมจะกลับไป อุ้ยไม่ทันว่ะ
ไอ้เหี้ยดึงโคตรใกล้
ขอ โอเวอร์ด้วย
ดึงฝนเยอะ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 
เฮ้ย
หมุนแล้ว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 
ไอ้นี่คือใครวะแชมป์เหรอแชมป์มา
มามา
ใครไอ้ safety แล้ว safety แล้วฮิวแล้วฮิวแล้ว
โว้ย
โอเคสวยครับสวยครับ โอเครอฝนกลางรอรอรอกลางรอกลางรอกลาง
รอกลางไว้หนึ่ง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 รีบัฟยัง
โอเคผมยกยกบาเรียให้
ฝนแล้ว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 ฝนรั่วฝนรั่วอยู่ฝนรั่วอยู่
โอเคกลางตกครับกลางตกครับสวย
ฝนรั่วอยู่ฝนรั่วอยู่กระตุกรั่วกระตุกรั่วไอ้สัตว์กระตุกรั่วฝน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 รั่ว
เสกนิดแล้ว
ฝนรั่วฝนรั่วฝนรั่วหมุนแล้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 ว
เซลงมาสวยครับห้าวิบอลเกิดอีกเม็ดนึง
ยังนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ
ชูราดิดแล้ว
อ๋อ
เฮ้ยโดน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 
แล้วรีบัฟแล้ว
โดนอะไร
โบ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 ใครรีแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว
ใครรีแล้วใครรีแล้วใครรีแล้ว
โอ้ยแย่จะยุ่งกับกู
โอ้ย
บอลสามบอลสามได้นะบอลแดงข้างล่าง
เอ้าเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เตะก่อนเดินมานี่ก่อนหลบ
ยังทิ้งยังทิ้งบัฟให้หน่อยบัฟให้หน่อย
สิบวิสิบวิ
rebuff แล้วครับ rebuff แล้ว
ชูราดิดแล้วในดงครับ
ซิงเขาเฟด
ห้า
เฟดแล้วเฟดแล้วไปเลย
สามสอง
โอ้โหโดนอะไรเอ่ยโดนอะไรเอ่ยวะ
โดนอะไรเอ่ยเดี๋ยวดึงดึงแล้ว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 
ไอ้คุณดึงผิดคนเปล่า
มันเกิด
จับเก็บไคลี่แล้วไคลี่แล้วไคลี่แล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
มันเกิด
สองแล้วสองแล้ว
หนึ่งหนึ่ง
สวยสวยส่งฟรี
rebuff แล้ว
ขึ้นเลย
คุณบัตร เฟดแล้วเฟดแล้วคุณบัตร
บอลแดงดิดแล้วนะ
หลังแจกแล้วหลังแจกหมุนอยู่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 
ห้าวิห้าวิ
มันแดงมันแดงมันแดงตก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 
เสกเสก
มีมีมีเลย
มันเกิด
โอเคผมไล่เสกผมไล่เสกโอเคเสกตกเสกตกเสกตก
บัฟแล้ว
เฮ้ยเฮียโดน
สวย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 ผมหมุนอยู่ผมหมุนอยู่
เดี๋ยวผมเดินตาม
หมุนอยู่กลาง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 หมุนอยู่กลางกลางฝนแล้วกลางฝนแล้วกลางฝนแล้ว
ตายจามาไอ้สัส
เฮ้ยโทษ
เฮ้ยได้ปะฟ้าฟ้าพี่
แจม
ไม่สุดไม่สุด
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เฟดแล้วคุณบัตรเฟดแล้วเฟดแล้วเฟด
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
ฟ้าดิ
เฮ้ยติดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้ว rebuff แล้ว rebuff แล้ว
โดนโดนผมโดนรีมูฟเข้าต่อเลยเข้าต่อเลยเข้าฟ้าต่อเลยปาน
เพื่อน
โอเค
เฮ้ยผมติดเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ดูเลย
ดึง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 
โบได้บอลไหม
มึงตาแรงที่หายโคตรแรง
ฝนแล้วฝนแล้วกลาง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 ฝนแล้วฝนรั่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 ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
หมุนอยู่หมุนอยู่หมุนอยู่
ฟ้าตกฟ้าตก
หมุนอยู่หมุนอยู่หมุนอยู่
อยู่แล้ว
ผมไหลเขียวตกหมดตกหมดตกหมด
สิบวิสวย
เรื่องนินจาแม่งตาย
หลังฝนอยู่หลังฝนอยู่หลังฝนอยู่หมุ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 นอยู่
อย่างเงี้ย
ฝนแล้ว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 
คุณป่านมาเอาบัฟกันคุณป่านไปมา
กลางกลางกลางหมุนอยู่
คุณนิว
เฮียผมเป็นพระมันต่อยผมมันต่อยผมต่อยผมมันต่อยผม
เดี๋ยวผมจะดึงให้เดี๋ยวผมดึงให้เดี๋ยวผมดึงให้เดี๋ยวผมดึงให้
ต่อย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าสวยสวยสวย
แล้วหิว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 แล้ว
สวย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 ฝนแล้ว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 
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
ฝนยาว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 หลังหลังหลังฝนยาวหลังฝนยาว
โอเค
ฟ้าฟ้า
เขียวเขียวเขียว
ฟ้าฟ้าฟ้าตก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 
สายหลังหมุนแล้วกลาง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 
แมคโครอยู่แป๊บนึง
กลางฝนอยู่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 
สวย
รีบัฟแล้ว
ผมไม่เคยทัน debuff ยังจริงเลยยักเค
โอ้ยเหี้ย
ไม่แอดมีอะไร
ครับผมครับผมครับผม
เฟดแล้วเฟดแล้ว
ปั่นปั่นใส่อยู่ปั่นใส่ไม่อยู่ปั่นใส่ไม่อยู่ปั่นใส่ไม่อยู่สวยสวย
ติดอันอยู่ผมติดติดซีซีอยู่นายาวเลยเนี่ย
ผมจะเข้าฟ้าข้างหลังนะ
ฝนอยู่กลางกลางฝนอยู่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 
สวยครับ
คุณไปเรียกเขาเป็นปันได้ไง
ยังสิครับ
ดึงโบแล้ว
ใครคนเชื่อชั่ว
บัฟแล้ว
เขาไม่ชนหรอกเขาเขาจะตั้งแล้วก็รอ
คุณป่านจะเข้าบอกนะ
ครับเฟดผมยังอยู่เลยนี่ใช่ป่ะเฟดคือที่เป็นโล่เหรอวะ
ยังไม่เฟดยังไม่ได้เฟดเลย
อ้าวเฮียแล้ว skill อะไรวะเนี่ย
ผมว่า
อยู่เซ็งแง่เลย
ผมว่ามันมันซ้อมแล้วมันไปเจอสัตว์ประหลาดเว้ยแล้วพอมันเจอเรามันเล่นได้เว้ย มันก็เลยขอซ้อม
รีบปาดปาดนิดแล้ว
เฟดแล้วไปเลยไปเลยวันเหลือง
วันเกิดวันเกิดโอเคแล้วล่ะ
บอลเหลืองแดงเหลืองแดงโอเคนะเหลืองแดงโอเคมาก
อันไหนอยู่ฟ้า
เหลืองแดงโอเคมาก
เซ็งมันนิดแล้วพี่เซ็งสับดิ
โอเคตกแล้วครับ
โอเค
เร็วมากนะนิดปุ๊บเข้าได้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 เอาเขียวไหมเดี๋ยวรอเขียวเขียว
โอ้ ยสัตว์เอ้ยโดนพื้นทาง
ฟ้านิดแล้วพี่ฟ้าซ้ายบน
ใครดีโบแล้ว
โอ้ยเหี้ย damage กูไปเล่นไกลจัดอยู่ไหนกันวะเนี่ย
โอเคฟ้าตกครับ
ผมมาแล้ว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 
วันเกิดวันเกิดวันเกิด
ดิโป้แล้วดิโป้แล้ว
เดี๋ยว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 ผมกลับมา cover แป๊บนึง
จุล่าจุล่าจุล่า
safety แล้ว safety แล้ว
กลางหน่อยครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่ง
rebuff แล้วครับ
อยู่ไหนกันวะ
เชื่อชุล่าอยู่ซ้ายอยู่ฟ้าเก็บฟ้าสามคนเลย
โอ้ยตาย
เห็น
หลังหลัง
เหี้ยตายได้ไงวะ
อยู่หลังฝนอยู่หลังฝนอยู่หลังฝนอยู่
มันโดนอะไรอ่ะ
หลังฝนอยู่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 
เอาไอ้นี่เปล่า
ตายไปแล้ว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 นินจาตายไปแล้วตายไปแล้วตายไปแล้ว
ไม่ผมก็ตายผมก็ตายเฮ้ยผมกำลังไปเก็บ
โอ้โดนแบ็คโฮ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 ดึงได้ปะ
ใครเห็น
แบ็คโฮดึงได้อู้เย็ดแม่ล่วงเลยสัตว์
แบ็คโฮไม่ได้ใช่ปะติดอยู่
ฟ้าฟ้าฟ้าเห็นมั่งฟ้ามันตั้งคนเดียว
ยังทิ้งอยู่ไหนเออยังทิ้งรีไว้ผมที
rebuff แล้ว rebuff แล้ว
ผมเห็นเดี๋ยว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 ผมเข้าให้
เฮ้ยติดติด
โอเคครับครับตกแล้วครับ
สิบวิสิบวิ
ดึงแล้ว
ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
กลางกลางฝนอยู่กลางหมุนแล้วกลางหมุนอยู่
ห้าวิ
แม่เอ้ยโดน
ห้าวิห้าวิ
โอเคตกหนึ่ง
บอลเกิดไอ้เหี้ย
โอเคแอดตกเดี๋ยวผมลากออกมาเองมันติดโถ
ดิสให้พี่เซ้งตีแม่งหน้าหน้าดุ้งหมดเลยสัตว์
เขาได้ฟ้าเหลืองนะ ไปไปขัดเขาหน่อย
ไม่แบบ
เฮ้ย
โอเคโอเคได้ได้ได้เดี๋ยวผมเข้า
แล้วฟ้าดิแล้วพี่
โอเคโอเคฟ้าตกฟ้าตกไปเลย
ขัดขัดกลางขัดกลางขัดกลาง
ฝนแล้วฝนกลางอยู่ฝนกลางอยู่
เหลืองเหลืองต่อเหลืองต่อ
ฝนกลางอยู่โอ้ยดึงผมได้ป่ะเฮียผมโดนนี่นี่ว่ะ
โดนหมัดสองหมัด
ดึงแล้วครับ ใครรีแล้ว
เป้าโอเคโอเค
ฝนแล้ว
โอ้ดูดิ
ฝนแล้วจุฬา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 ฝน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขัดกลางหน่อยครับขัดกลางหน่อย โอ้โห
จอ
เศษเศษมัน
เดี๋ยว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 รอเดี๋ยวรอผมขึ้นไปเหลืองก่อน
เฮียแม่งสัตว์
เอ้ยตรงกลางแม่ส่งครับ
rebuff แล้ว rebuff แล้ว
มันเหลือง
เฮ้ยทำไมทำไมมันดึงไม่ได้อ่ะเฮ้ยแตก
ฝนแล้ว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 
ตกมันตก
ผมมาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วกลางผมมาแล้ว
โอเคสวย
ผมมาแล้ว
ดินจา
โอเคหลัง
ตัดหลังอยู่ตัดหลังอยู่ตัดหลังอยู่หลังตกหมดหลังตกหมด
พี่เซ้งพี่ติ้ง
กลางฝนแล้วเนี่ยกลางฝนแล้วหลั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 งฝนแล้วนี่เนี่ยฝนรั่วแล้วฝนรั่วแล้วฝนรั่วแล้ว
ฆ่าเองเลยเนี่ย
โดนโดนฆ่าฆ่าไปเลยฆ่าไปเลยผมผมโดนดิสมา
บอลแดงดิดแล้ว
เฮ้ยทำไมเลื่อนรถวะ
ดูฮิวแล้วดูฮิวแล้ว
โอเคโอ้ตายเลยผม
โอ้โหเฮียตายเลย
ฝนแล้ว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 
เอาพี่นิวลง
แล้ว rebuff แล้ว rebuff แล้วโบโบโบไคลี่แล้ว
กลาง
โอเคโอเคขึ้นขึ้นเลยขึ้นเลยโอเคโอเคสวยสวยสวย
ชูล่าชูล่าชูล่า
ตกมันตกหนึ่ง
โอ้ย
โอเคชูล่าเดี๋ยวผมลากมันออกมาเองมันติดโพก
บอลบอลเหลืองบอลเหลืองบอลเหลืองข้างหลังบอลเหลืองข้างหลัง
ชูล่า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 ปัดอยู่ชูล่าติดตัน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 ชูล่าตาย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 
อยู่แล้วสิบวิบอล
กลาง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 
rebuff แล้ว rebuff แล้ว
ผลักแล้ว
ดึงหน่อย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 ติดติดติด
หน่อยดึงหน่อย
เออได้แล้ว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 
เฮ้ยผมจะตายโบ
ดึงแล้ว
ไอ้เหี้ยชูล่ามันเอากูคนเดียวเลยอ่ะ
รู้อยู่แล้ว
โบโบส่งโบดิดแล้ว
ใครดีแล้ว
คุณคุณคุณก็ safety
นั่นแหละนั่นแหละโอเคโอเค
ผมเดินออกมาไงมันมุดไง
โอ้โหผมไม่ไปเหยียบไทม์
ไทม์
โบโบดึงหน่อยครับโบโบดึงหน่อยครับ
โบโบดึง ดึงแล้ว
โอเคเต้ผมพร้อมแล้วเต้เต้ผมพร้อม
นะครับ
ที่แอสดอ
โอเคมาแล้ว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 
rebuff มาบอลเกิดบอลเกิดนะสามวิ เฮ้ย
ใครรีแล้วใครรีแล้วใครรีโบแล้ว
ฝนแล้วฝนแล้ว
ใครรีโบแล้วได้ไหม
กลางฝนรัวกลางฝนรัวกลางฝนรัว
พี่เต้มาดิ
rebuff แล้ว rebuff แล้ว
โอเคตัวนั้นตัวนั้นเลยปานปานปานตัวนี้แหละที่อยู่ในเซฟตี้
นินจามานินจามานินจามาหมุนแล้วหมุนแล้วกลางกลางหมุนอยู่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 
ปานล่อเลย
กลางฝนต่อลงกลางฝนลงต่อ
ไม่รู้อ่ะเขาดึงเขาดึงถอยหลังมาแล้วเขาดึงถอยหลังมาแล้วนิว
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยห้าวิบอลเกิด
หลัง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 ผมฝนผมฝนไกลแล้วผมฝนไกลแล้วผมฝนไกลแล้วฝนรัว
โอเคใส่ตุกหนึ่งโอเคไหลไหลไหลหมดเก็บไหลหมดเก็บครับเก็บ
ฝนรัวหลัง
โอเคสวย
แล้วผมตาย
สองตัวนั่นแหละพื้นมันเยอะ
อืมฝนแม่งแบบเสียเลยอ่ะ
พื้นแบบอะไรวะเต็มไปหมด
ฮัลโหล
เฮ้ยเรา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 ลองชนซ้ายดีกว่าครับ
ชนมันเลยปะ
ได้
ชนเลย
ได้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 
มัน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 เหมือนเดิม เราลองเลย ว่าเรายัดมันไหวปะเอ้าเฮียหลุดเฟรมไอ้สัตว์เฮ้ยเสียงหายอ่ะ
แอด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 โดนแอดแล้วโดนแอดแล้วแอดโดนแล้ว
ฝนรัวอยู่ฝนรัว
โอเคโอเคแอดแอดแอดไป
โอ้โห
ที่นายเสกแล้วนะไอ้เสกมันติดแมทโอครับ
เสกเสกมาเสกสูงเสกเข้าสูง
โดนต่อย
เหี้ยติด
เสกดิดแล้วเสกนี่มาใหม่หน่อย
นี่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 ยำอยู่ยำอยู่ยำอยู่โอเค
ไหลไหลไหล
โอเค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 หลังเข้านินจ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 า
บอลเกิดบอล
ผมได้บอลฟ้า
บอลเกิดบอลฟ้าโอเค สวยสวยสวย
ฝั่งนู้นว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมข้ามไปตัดมาเลยมาเลยข้ามมาเหลืองเลยมาเหลืองเลยมาเหลือง
ไม่ได้
นินจาตายนินจาตาย
เอ้ยเอ้ยคุณป่านอย่าเพิ่งไปเดินกลับมาก่อนเดินกลับมาก่อน
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เฟดแล้วเฟดแล้วเฟดแล้ว
มาเหลืองเลย
ใครวิ่ง
เสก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 ตาย
เหลืองว่างนะเหลืองว่างนะครับเหลืองว่างนะ
โอ้ยืนยืนใน safety โบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนบอลยังซิงยังซิงส่งไป
เหลืองว่างเลยเหลืองเหลืองว่างเลยล่ะผมคุมอยู่
เอาเหลืองดีกว่าเพราะว่าถ้าเราเจอเหลืองเขียวมันจะตาบอด
ฝนแล้วฝนแล้วหลังฝนแล้วหลังฝนแล้วหลังฝนแล้วฝนแล้วฝนแล้วฝนรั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 ว
ฟ้าเหลือง
ฝนรัว
เฟดแล้วเฟดแล้วคุณป่านคุณป่านเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
โอเค
หลังฝนรัวหลังฝนรัวอยู่หลังฝนรัวอยู่กูยี่แม่กูเกือบตาย
rebuff แล้ว rebuff แล้ว
เออชุดไล่ไล่ต่อยกูเหี้ยเอ้ยเกือบเกือบ
หลังฝนอยู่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 
ห้าวิบอลเกิด
ใครรีโบแล้ว
ไอ้เหี้ยเสกวอมหมอ
เฟดเฟดคุณป่านแล้วเฟดคุณป่านแล้ว
เสกเสกครับเสกซับเสกซับเสกซับใช้บอม
ฝนรัวอยู่ฝนรัวอยู่
โอเคโอเค
ฝนรัวอยู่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 
ไหลต่อไหลต่อ
ฝนข้างไปแล้วฝนข้างไปแล้ว
โอเคไหลต่อเต้ไหลต่อไหลต่อไหลต่อเต้หมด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 
rebuff แล้ว rebuff แล้ว
ฮิวฮิว
เขียวเขียวแอดกูอีกแล้ว
สวย
อ๋อ
ไม่ได้แล้ว
ใส่กูโดนแอด
เก้าวิบอลเกิด
ข้างหลัง
โอ้โหโดนยืดยาวเลยว่ะ
เสกเสกตายเสกตายเสกตาย
โอ้โหวิธีเข้าคืออะไรเอ่ยแล้วต่อยไอสัตว์แตก เป็นซิงบอลตก
นินจานินจากลางนินจากลางนินจากลางนินจาตายนินจาตาย
ชูล่าดิดแล้วสวยพี่
นินจาตายนินจาตาย
เหลือครับเหลือครับเหลือ
หลังเข้าหลังเข้าลบแล้วลบบับแล้วลบบับแล้วลบบับแล้ว
โอเคสวยครับ เข้าเลย ฟับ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 โอเคตก
ป่านเฮ้ยไอ้เหี้ยโดนตายตาย
ต่อยกูอีกแล้ว มึงต่อยกูหนักเกินไป
แอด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 ไอ้เหี้ยแอด
โอ้ย
ดึงลงมาแล้วดึงลงมาแล้ว
ยังขอเฟด
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
หลังลบแล้วหลังหลังเข้าแล้วหลังไอ้เหี้ยแม่ตายเลย
โอ้โห
เฟดแล้วเฟดแล้วเฟดแล้วเฟดไม่ถึงว่ะ
สัตว์จอกระตุก
ไม่ใช่เขาหัวทิ่มไปแล้วยัง
โอเคเสกตกครับเสกหลังตก
จอจอกระตุกเลยเหี้ย
อย่ายุ่งกับกู
แอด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 เดี๋ยวผมจัดการนะโอเค โอเคแอดตกแล้ว
โบฮิวหน่อย
ห้าวิบอลเกิด เอาดิเอาตัวใกล้ดิ
แอดแอดแอด
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
แอดโดดแล้ว
แอดตกครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวที่ขอบัฟหน่อย
หนีกันผมโดนอะไรเอ่ยผมโดนอะไรเอ่ย
พี่เห็นซ้ายบนไหมผมดิดแล้ว
ยัง โดนอะไรเอ่ย พี่ข้างหลัง
โอเคโอเคเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
กลางกลางหมุนแล้วกลางหมุนอยู่กลางหมุนอยู่กลางหมุนอยู่
โอเคตกแล้วแต่
เนี่ยโดนโดนดึงเอ้ยโดนโดนอะไรเอ่ย
โอเคไหลต่อ
ตัวอะไรเอ่ยอยู่ไหนวะ
ตัวนี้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  ตกแล้ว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 แต่
กลางฝนแล้ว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 
บัฟแล้วเรียบัฟแล้ว
โอเคโอเคโอเคกำลังวิ่งไปเลือดเหลือน้อยด้วยว่ะเดี๋ยวนะ
ห
หลังรอนะหลังรอหลังรอพาลบบัฟแล้วพาลบบัฟแล้วพาลบบัฟแล้ว หมุนอยู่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 
โอเคตกแล้วตกแล้ว
ตายตายตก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 
เจงฮิว
ต่อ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 
ขอเลือดขอเลือดขอเลือด
ชูล่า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 
ผมตายผมเจออะไรก็ไม่
ชูล่าชูล่าชูล่าปืนยิงอยู่หมุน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 อยู่
ตายตายตาย
ลบบัฟแล้วกลางกลางลบบัฟแล้ว ปันอยู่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 
มามาโดนอาชูตายว่ะ
เอาเหรอตายคู่เหรอ
เออ กำลังไปเอาบอลบอลซ้ายหน้า
กลาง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 นินจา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 หลังเข้าหลัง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 หมุนผมหมดแล้ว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 
โอเคเข้าเลย
สวยสวยสวย
หมุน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 
เข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่
หมุนอยู่หมุนอยู่
โดนโดนยืด
เสกดิดแล้ว
สวย
โอเคตกครับ
ใครเห็นแดงซ้ายบนบ้างอีกตัวนึง
โอเคขึ้นเลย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 
แล้วบัฟแล้ว
โอเคสวยครับ